สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านกลับเข้าสู่เกม HOK นะครับ และในคลิปนี้เราก็อยู่กับแชมเปี้ยนเลนกลางเป็น mage นะครับ ตัวนี้เป็นตัวอะไรใน ROV ก็ไม่รู้นะ อันนี้ชื่อก้านม่อนะครับ skin ฟรีเราต้องเล่นซะหน่อยสำหรับ skin นี้ก็ได้มาโดยที่ไม่ต้องเสียอะไรสักบาทเลยนะครับ แค่คุณไต่ไปถึง rank Grand เอง แค่นั้นเอง <laughs> บางคนบอกแค่นั้นเองเหรอวะ ถ้าเกิดเล่นโซโล่มันจะขึ้นยากนะครับท่านผู้ชมเกมเนี่ย เพราะว่าบางทีเราอาจจะไปเจอแบบว่า ตัวแปลกๆกันท่านผู้ชม ตัวนี้มันต้อง skill แม่นๆว่ะท่านผู้ชมแต่มันแรงนะ มันคือตัวอะไรใน ROV ผมจำชื่อไม่ได้นะครับ จำได้ว่ามันแรงมากอะใน ROV อะ สองที่หายอะ ต้อง skill แม่นๆ โอ้โหทำไมไม่แรงวะ อ๋อ มันไม่โดนเต็มๆเว้ย มันต้องให้โดนจุดระหว่างกลางไงท่านผู้ชม แต่ว่าเรามันชอบมือลั่นนะ โอ้โห กูไม่โดนอะไรเลยวะ <laughs> ใจเย็นๆ ยังไม่เข้ามือ เฮ้ย แต่ว่าต้องได้แล้วป่ะตัวเนี้ย เออ โอ้โห แล้วฝั่งนู้นพิ้วด้วยนะครับ ตัวกระจก เราจะ skill โดนใครมั่งวะเนี่ย มีปัญหานะครับ เวลาเจอตัวพิ้วๆเนี่ย เราจะ skill ไม่โดนไงท่านผู้ชม มันล่อนอยู่ ล่อนอะไร โอ้โห ไม่ตุย ไม่เต็ม โอ้โห แม่งหลบว่ะ เหมือนมันรู้อ่ะ รู้เยอะว่ะท่านผู้ชม เจองานหินแล้วว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลำอะไรนี่ไง โอ้โห เกือบไม่โดน ลากไส้ เฮ้ย ตามทันไหมให้ผม จึ๊บ โอ้โห ตรงนี้น่าจะดักหน้าไปหน่อยนึง ใน ROV มันชื่อตัวอะไรครับตัวนี้ รู้สึกว่ามี3 skill ป่ะ ใน ROV ไม่มีตัวมี4 skill มั้ง โอ้ยแล้วคืออะไรครับ คุณหิวอะไร คุณตัวกระจก คุณหิวอะไร ผมต้องกลับแล้วไหม ฝืนต่อไปไม่ไหวแล้ว warp โชว์เลยด้วยนั้นน้อนหิวก็เข้ามา โอ้โหครับ ยังไม่ค่อยแรงเลยรอของก่อนนะ รับรองมีสะดุ้ง เดี๋ยวของมารับรองมีสะดุ้งแน่นอน โดนทีก็ต้องถอยอ่ะ นั่นไงครับ เต็มเต็มนอนๆ <laughs> หายไปเลยแบบไม่ต้องรู้ ไม่รู้ว่าโดนอะไรอ่ะ เฮ้ยไม่โดนว่ะ ระยะยังไม่ชิน สำหรับคนที่เล่นบ่อยๆนี่คือจะเป็นตัวที่เก่งมากนะครับ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับการชินระยะตัวนี้ท่านผู้ชม ถ้าคุณรู้ระยะของ skill อะบางทีคุณก็แบบไม่ต้องกะอะไรเลยนะ รู้เลยระยะไหนควรปล่อย skill 2ระยะไหนควรปล่อย skill 3นะครับ ขอแค่เราแบบรู้จังหวะรู้ระยะดีๆนี่คือเป็นตัวที่เก่งอะ เฮ้ยแล้วเพื่อนเข้าไปทำไมเอาเรียบร้อยไปแล้ว เฮ้ยแท้งเราก็สดไปแล้ว ไอติมเฮ้ยมันทำอะไรอ่ะ มันค้างหรือเปล่า บางทีเน็ตเป็นปิงก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ยืนอยู่เฉยๆแบบนี้ท่านผู้ชม งั้นผมก็จัดให้ไป1ดอกแล้วกัน <laughs> ผมเป็นบ่อยมากเลยนะเกมเนี้ย ปิงอ่ะ เฮ้ยเรา มันต้อง โอ้โห มันไม่อยู่ โอ้โห เอา carry ไว้ โอ้โห ไม่ได้แล้วครับ โดนลานเกมเมอร์ เอาเพื่อนมึงหิวอะไร มึงสู้มันไม่ได้ เฮ้ย เดี๋ยวรอ skill มาละ เรียบร้อยไป หายไปครับนั้นๆ ตอนแรกรีบเปิดไอ้นี่ไวไปหน่อยนะ เปิด ulti ไวไปหน่อย พอเดินมาถึง <laughs> ulti หมดแล้ว ulti ใกล้หมดแล้ว skill ไม่โดน ใจเย็นเพื่อน เดี๋ยวเราต้อง เออ แล้วเล่นใครอะ เล่นใครน้องๆ พี่ต้องมาเคลียร์ให้ ไปแล้วครับ เจ้าของเล่นไปแล้ว <laughs> เจ้าของเล่นไปนู่นแล้ว เฮ้ย สดไปเปล่า เรียบร้อยครับ เฮ้ย อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยครับ อยู่กันเป็นกลุ่มก้อน ไม่ต้องเล็งมาก หายไปอีกแล้ว เฮ้ย หายไปอีกแล้ว อะไรวะ <laughs> โดนอะไรวะ เอ้ย ตัวหลัง แครี่มันยืนดีอยู่นะ อะไร อะไร มันจะเล่นแครี่เราอ่ะท่านผู้ชม มันโดนอีกแล้ว โอ้โห อย่างนี้น่าปล่อยระยะ skill ระยะไกลไปนะครับ กะระยะผิดพลาด โอ้โห เฮ้ย ยิงแรงจังวะ ไม่เหลือให้พี่สักตัวเลยเหรอ นี่ถ้าให้ผมเล่นสักอีกสัก 800 ตานี่ผมจะเซียนเลยเนี่ย <laughs> รับรอง skill แม่นยำอย่างจับวาง เราจะเลี้ยงไข่ไว้นะครับ เฮ้ย เฮ้ย เพื่อนยิงป้อม เพื่อนอย่าไปยิง เอ้ย
Denied.
นี่เราเลี้ยงละ มาดีล่า เฮ้ย ไม่ใช่กูแพ้ละ มันไม่ต้องซีเรียสนะครับท่านผู้ชม อันนี้มันไม่ใช่แรง มันลงแรงไม่ได้ เพราะว่าเรายังไม่เคยเอามาเล่นตัวนี้ ไปลงแรงไม่ได้นะครับ เขาไม่อนุญาตให้เอาตัวที่แบบว่าไม่เคยเล่นเอาไปลงแรง เพราะนั้นเราก็ไม่ต้องรีบร้อน กูจะเลี้ยงทำไมอะ ใครจะทำไม ผลักมันออกไป ถ้าเป็นแรงนี่โดนด่าแน่นอน มันตามมาแล้ว โอ้โห เรียบร้อยไม่รอด จึกเขาให้หายไปอีกแล้ว ต้องการจะดู damage นะครับ รอของครบๆอ่ะ ถึงเลี้ยงไข่มันเอาไว้ จริงๆเราก็ไปลองที่โหมดฝึกซ้อมได้นะครับ ของแบบไหน ไปลองกับหุ่นไล่กาก็ได้ โอ้โหครับ มันมีเกาะ มันมีเกาะ โอ้ย มันออกเกาะกันเวทนี่ ถึงว่า ไม่โดน ไอ้ลากไส้ เฮ้ย โอ้ย เรียบร้อยแล้วเพื่อน เพื่อนแบบไม่เลี้ยงแล้ว เพื่อนบอกกูรีบ กูไปก่อนละ <laughs> โอเค เรียบร้อยไป สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วย ไปละ สวัสดีครับ